Go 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 เลย go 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหวิ่ง โอ้โห นิ่งเดียว
028539999 หรือว่า Line @amado นะคะ วันนี้มีแค่ โอ้ยมีแค่210แต่ว่า
เนอะไปเขย่าไม่เขย่านะ วางไว้ เก็บเก็บ ไปเดินไปดูดิ โอ้โหตุ๊กตุ๊กเดี๋ยวเจอตุ๊กตุ๊กไหม ตุ๊กตุ๊กนะ โอ้ยลัมโบกินี่ชื่อ
ไม่เอาได้ไหมอ่ะเอาอันใหม่ได้ไหมเลย มันไม่สนุกหรอกถ้าเอาไปคุณซื้อก็ จับไปแป๊บเดียวก็ไม่เล่นแล้ว
สเก็ต
นี่รถวีบอร์ด
เธอไปดูทางนี้ทางนี้ก็ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอามีแล้วเนี่ย
Go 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 เข้าไปดิเข้าไปดูดิ
หลายคนบอกโทรมาตอนนี้ทำยังไงอะสายซ้อนกันอยู่ไม่เป็นไรยิงมาก่อนเพราะว่าอาจจะมีสายซ้ำอาจจะมีอะไรแบบนี้นะคะโทรมาก่อนนะคะที่ 028539999 หรือว่า Line @amado นั่นเองนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่1นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้อยู่ใครที่เพิ่งเปิดมาดูงงค่ะงงค่ะคืออะไรโทรมาก่อนวันนี้เราอยู่กับเซรั่มนะคะแล้วก็โทรมาแบบนี้พนักงานเนี่ยรับสายรับแจ้งแค่ 3อย่างนี้ค่ะชื่อที่อยู่
โอ้ เฮ้ย
ต้องไปเล่นในสระ
โอ้นี่ดีนะดี
ต้องไปเป่าลม
เออ
กับเราก็ได้นะคะวันนี้หนึ่ง
สระน้ำว่าเล็กนิดเดียวไปไม่ได้หรอกมันต้องไปเล่นทะเล
งั้นไปเล่นสระแล้วเนาะ
เป็ดเป็ดเป็ดนี่ต้องเป็ด
เดินทางมาถึงโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่า 40 วินาทีสุดท้ายค่ะวันนี้ตอนนี้ทะลุไป 300 แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขอคุณเชนให้นะคะโทรมาก่อนค่ะ
เก็บเก็บดีๆคือเก็บดีๆ เข้าไปดู
8539999หรือว่า Line @amado
เอานะ ABC อ่ะเต็งอยากได้อยู่นะแผ่นนั้นอ่ะ แต่มันจะมีแผ่นเป็น ABC เออเอาเนี่ยอันนึง
ไปทิ้งไว้ก็ได้นะแต่ว่าโทรเนี่ยก็จะเร็วหน่อยนะคะแต่ว่าโทรยิงมาก่อนแล้วเดี๋ยวพนักงานจะโทร
นี่แหละนี่ไง ABC อ่ะ
ไปพรุ่งนี้ 1,990 บาททันทีนะคะเพราะฉะนั้นโทรมาก่อนที่เบอร์
หาอะไร
ไม่หาดูเผื่อมันมีแปลกๆมีอย่างมี1
Line @amado
2 3 4 5 6 7 8 9 10
มูน
สวยๆแบบนี้ออกแบบให้เลยนะคะ
บู
อะไรไม่เอา
โป่งเอาไหมล่ะโป่งเนี่ย
โทรมาก่อนนะคะที่ 028539999 หรือว่า Line @amado 300 กว่าแล้วยิงมาก่อนค่ะ เดี๋ยวไปขอคุณเจนให้ค่ะ โอ้ยใช้ดีราคาประหยัดแบบนี้ชอบจริงๆ ขอบคุณอ m มาโดและคุณบีมากๆเลยนะคะ และวันนี้ก็
ไอ้ต้องใส่ถ่านใช่ไหม
ข้อความมาคุยกันด้วย
ใส่ถังข้างบนไง
พลาดไม่ได้นะกับภาพปิดวันนี้ไปดูพฤติกรรมของสุนัขตัวนี้ มันร้อนแล้วมันแก้ร้อนยังไง